ห้องนาฏศิลป์หลอน จูนกับปาล์มเป็นนักเรียนชมรมนาฏศิลป์ของโรงเรียนมัธยมเก่าแก่แห่งหนึ่ง วันหนึ่งพวกเธอได้รับมอบหมายให้ไปฝึกซ้อมรำสำหรับการแสดงสำคัญ แต่ห้องนาฏศิลป์หลักถูกใช้ไปแล้ว อาจารย์เลยให้ไปใช้ห้องนาฏศิลป์เก่า ที่อยู่ชั้นล่างสุดของอาคารไม้ริมสุดของโรงเรียน ซึ่งปกติไม่มีใครใช้ เมื่อเข้าไปในห้องความรู้สึกแรกคือเย็นยะเยือก ทั้งที่อากาศข้างนอกร้อนจัด ภายในห้องเต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ กระจกบานใหญ่มีรอยร้าว และที่น่าขนลุกที่สุดคือ หัวโขนหน้าตาบึ้งตึงหลายสิบหัววางเรียงรายอยู่ในตู้กระจกที่มืดมิด ขณะที่ทั้งสองกำลังซ้อมรำอยู่ในห้อง จู่ๆประตูก็ปิดลงเองอย่างช้าๆ พร้อมกับมีเสียง คล้ายเสียงกระพรวนที่ข้อเท้าของนางรำดังมาจากในห้องที่มืดมิด จูนกับปาล์มหยุดซ้อมหันไปมองรอบๆห้องแต่ไม่เห็นอะไรผิดปกติ นอกจากหัวโขนในตู้ที่ดูเหมือนกำลังจ้องมองพวกเธออยู่ เสียงกระพรวนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังอยู่ข้างหลังของพวกเธอ ทั้งสองค่อยๆหันกลับไปช้าๆ และภาพที่ทำให้เธอแทบกรีดร้องไม่เป็นภาษา กลางห้องที่มืดสลัว มีร่างของหญิงสาวในชุดนางรำโบราณกำลังยืนอยู่ ร่างนั้นซีดเผือดจนเกือบขาว และที่น่ากลัวคือเท้าของเธอไม่ติดพื้นลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อย และที่ข้อเท้าของเธอมีกระพรวนสีทองเก่าๆผูกอยู่ ส่งเสียง อย่างต่อเนื่อง หญิงสาวในชุดนางรำค่อยๆเอี้ยวตัวรำช้าๆไปตามจังหวะที่ไม่มีดนตรี โดยที่ใบหน้าของเธอก้มต่ำจนมองไม่เห็นว่ามีใบหน้าหรือไม่ แต่จูนกับปาล์มรู้สึกได้ถึงสายตาที่เย็นยะเยือกกำลังจ้องมองมาจากความมืดมิดภายใต้เครื่องหัว ทันใดนั้น เสียงกระซิบเย็นเฉียบก็ดังขึ้นในหูของจูน รำผิดท่า ไม่สวยเลย จูนกับปาล์มวิ่งหนีออกจากห้องนั้นโดยไม่คิดชีวิต พวกเธอเล่าเรื่องนี้ให้อาจารย์ฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ บอกว่าเป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก แต่หลังจากนั้นไม่ว่าจูนกับปาล์มจะไปซ้อมรำที่ไหน หรือแม้แต่ตอนนอนอยู่ที่บ้าน พวกเธอก็ยังคงได้ยินเสียง แว่วๆอยู่เสมอ และบางครั้งก็ฝันเห็นหญิงสาวในชุดนางรำคนนั้นมาสอนท่ารำที่ถูกวิธีให้ถึงในความฝัน เกร็ดความรู้ของความหลอนภายในห้องนาฏศิลป์ หัวโขนเป็นของที่ถือว่ามีครู มีอาจารย์สถิตอยู่ ห้ามลบหลู่เด็ดขาด เสียงเพลงหรือเสียงรำ ถ้าได้ยินเสียงเพลง บรรเลง หรือเสียงกระพรวนนางรำในที่เงียบๆ แสดงว่ากำลังมีครู หรือวิญญาณนางรำมาปรากฏตัว